เบิ่งต้นอยู่บ้านไปแล้ว มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นอยู่นาเด้อจ้ะ นี่ ความสูงพอดีกันกับหลังคาเถียงนาแล้วจ้ะ นี่ก็เปลี่ยนยอดคือกัน เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่จ้ะ นี่จ้ะ เฮาเบิ่งแบบเสียบข้างไปแล้วต้นอยู่บ้านแม่นบ่ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งต้นอยู่นา อันนี้แทงยอดแล้วจ้ะ แทงหน่อแล้ว แทงหน่อแล้ว โอ้ย มีมือเดียว มือหนึ่งก็จับกล้องอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ลำบากนิดหน่อย ฟึบ ได้แล้ว ก็แกะออกเด้อค่ะ ตอนเฮาพัน เฮาพันขึ้นทางบนแม่นบ่ ตอนเฮาหมุน เฮาก็หมุนไปเลย ลง อันนี้เฮาเสียบแบบเสียบริมเด้อจ้ะ มื้อเช้าที่ให้เบิ่งเป็นแบบเสียบข้าง นี่เอิ้นว่าเสียบริม เสียบริมก็คือการผ่ากลาง ง่ามันง่า นี่ค่ะ ง่ามันเป็นง่าตอพันธุ์นี่มันบ่ได้แก่ปานใดเด้อจ้ะ เฮาก็สามารถ มันบ่ใหญ่เนาะ เฮาก็สามารถผ่ากลางได้ นี่จ้ะ เฮาผ่า เพิ่นก็สิประสานกันติดกันอยู่หม่องนี้ เฮาแกะออกจั่งซี้แล้ว เฮาก็กรีดนี่จักหน่อยเด้อค่ะ ใช้มีดกรีดหม่องนี้ออก เพื่อน้ำเข้าให้มันเป็นทางระบายน้ำออกได้ เดี๋ยวแผลเฮาสิเน่า มันก็ย้อนแสงพะโล้เนาะ นี่ค่ะ กรีดหม่องนี้ออก ให้มันฮอดหว่างแผลที่เฮาเสียบไว้ แต่ว่าพลาสติกหม่องนี้เหลือไว้เด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้าแม่นเขาประสานกันเนื้อเยื่อมันปูดออกมา เดี๋ยวมันสิแตกจ้ะ ให้เขาประสานกันดีก่อน เฮาค่อยมาขูดออกอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ นี่ต้นนี้ก็ติดแล้วคือกัน แต่ว่าอันนี้เป็นต้นเก่ามันงอกออกมา นี่จ้ะ โอ้ ย้อนแสง อันนี้ก็ติดแล้วคือกัน ติดแล้ว ติดแล้ว เอาออก เดี๋ยวพอเขาแตกยอดอ่อนแล้ว เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้เบิ่งแบบผลงานไปก่อน ผลงานขั้นเริ่มต้น นี่ค่ะ ติดแล้วคือกัน ผ่านจ้า นี่เห็นบ่ ยอดยังเขียวๆ อยู่ ตาดอกเริ่มสิ เดี๋ยวจักหน่อยตาเขาก็สิแทงออกมาใหม่จ้ะ นี่ตาอยู่ข้าง เห็นบ่ นี่ก็ตานี่ เดี๋ยวก็สิแทงออกมา นี่จ้ะ นี่ก็ต้นเปลี่ยนยอดคือกัน อันนี้เป็นต้นพันธุ์ ตอพันธุ์เป็นพันธุ์เขียวใหญ่เด้อค่ะ หรือว่าอิหยังก่อ ภาษามันเป็นบักม่วงมาจากทางไต้หวันน่ะจ้ะ จักแม่นพันธุ์อิหยัง